สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ วันนี้ออกวิ่งงานนะครับ ไปที่คลอง7ปลายทางย้ายกลับมาคลอง2นะครับ ของวันนี้หลักๆเลยนะครับ 4 ชิ้น มีมอไซค์แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแยกชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็นแล้วก็มีที่นอนนะครับ ที่นอนนี้จะเป็นฟูก นัดผมไว้เที่ยงครึ่งนะครับ ออกเดินทางกันตอน 11 โมงครึ่งนะครับ ไปครับเดินทางไปลุยงานกันครับ
เส้นนี้เหมือนไม่ได้มานานเลย น่าจะหลายเดือนแล้ว จนเขา อะไรมากั้นกลางทางไว้เลย แท่นบาริเออร์ ของวันนี้ก็หลักๆน่าจะมีประมาณ4ชิ้น มีตู้เย็น มีที่นอน มีมอไซค์ แล้วก็อะไรไม่รู้อีกอย่างหนึ่งนะจำไม่ค่อยได้ ไปลุยกันเลยดิ ไม่เคยเข้ามาเลยครับ ไม่คุ้นเลย พอตั้งเสาไว้น่าจะติดหลอดไฟ นี่เป็นบ้านเอื้อนะครับ ของก็จะอยู่ชั้นแรกนะครับ น่าจะง่ายอยู่ ส่วนปลายทางก็จะเป็นคอนโดนะครับ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่สำหรับ นี่ซอย7นี่ ลังรถสีแดงนะ ซอย8อ๋อ คุ้นๆ เราน่าจะเคยมาแล้วหมู่บ้านนี้ นึกออก ทำทางเข้าใหม่ เมื่อก่อนมันจะ รกกว่านั้นนะครับ ทางเข้า เลย จำไม่ได้
201/866
201เลย ไม่ได้ติดบ้านเลขที่
866 880
ระวังรถฟังนี้เลยนะ
881
แล้วครับ ไม่กล้าลงครับ กลัวหมากัด บ้านลูกค้า รอลูกค้ามาครับ เขาออกไปติดต่ออะไรไม่รู้ ก็เช็ครถเช็คอะไรรอไปครับ นี่เราก็มัดไว้ทุกชิ้นครับ กันไว้ เป็นไร ให้ดันให้ไหม ขนของเสร็จเรียบร้อยครับถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ มาแล้วมาแล้ว เดินหน้าหน่อย เดี๋ยวจะโดนกำแพง วันนี้อากาศร้อนจัดครับจะเป็นลมแดดอ่ะ ไม่เท่าไหร่ แต่ร้อน ประเทศเรา ช่วงปลายเดือนแบบนี้ จะมีงานด่วนเยอะนะครับทักมาด่วนๆยิ่งวันที่26นี่ จองคิว 4-5 คนเลยแต่เราไม่ได้รับเยอะนะครับ ได้เท่าที่เราไป มันเป็นวันหยุดยิ่งวันหยุด ใกล้สิ้นเดือนอะไรเงี้ยคนชอบใช้บริการเยอะ แต่ถ้าเป็นกลางเดือนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกลางเดือนก็ไม่ค่อยมีงานเงียบเหงามากบางทีเป็นอาทิตย์ก็ไม่มีนะครับ ทำให้เราตกใจแต่สุดท้ายมาปลายเดือนมาต้นเดือนก็ อยู่ได้นะครับบนดิน เป็นรถแบบหัวโบราณคลาสสิกดีครับ สีสวยด้วยชอบเลย วัยรุ่นดำว่างั้นเขียนติดไว้ สายดำ ของเราสาย นี่แหละคุ้นไหมเนี่ยทางนี้
ไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมา ปลายทางยังไม่รู้ครับ ว่าเป็นบ้านหรือเป็นอะไร แต่เขาบอกว่าอยู่ชั้น3มีลิฟต์ ก็น่าจะเป็นคอนโดหรือไม่ก็หอพัก แต่เราดูใน GPS บอกว่าเป็นบ้านใช่ เราก็ตามลูกค้าไปครับเราก็ ไม่แน่ใจตึกนี้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
อาจจะใช่นะ
สี ส้มสีเหลืองเนี่ย
มีที่เดียวน่าจะตรงนี้ละมั้ง
อ่านว่าอะไรนะ อ๋อเจริญ
อ๋อเจริญทรัพย์แมนชั่น
ไม่ใช่ละ
คิดว่าใช่นะ
ใช่เหรอเนี่ย
ใช่จอดแล้วนะ ร้อนครับเฉาก๊วย
มาเหนื่อยๆได้เฉาก๊วยเย็นๆ น้ำเชื่อมหวานๆครับ
ร้านอยู่กับปั๊ม
แก้กระหายครับแก้เหนื่อยแก้ร้อน
ก็ อะไร สมหวัง
เหี่ยว
<laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับขนของของเรา ก็เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ ร้อนด้วยอากาศวันนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ